ใด้ใครปวดขามาหาให้ให้คนแก่งั้นรีบหายเลยดีใจที่ตอนนี้แฟนขับออมกับแฟนลับเน้นรวมตัวกันแล้วก็ตั้งแฟนเพจแอนจี้ไหมนี่เหรอนี่ออมตอบแทนกับความรักที่ไม่มอบให้ แกอยู่ตรงนี้ทำเป็นต่อยคนเยอะทำเป็นต่อยแต่ว่าอยู่ที่บ้านของแก้มตลอดอตอนแรกมีไหมตอนแรกเหมือนจะพูดเล่นเนาะแอนตี้ไหมตอนนี้เราจะมีจริงทุกคนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวถายนี้เสร็จแล้วทุกอย่าเสร็จแล้วเดี๋ยวลงไปกินอาหารข้างล่างด้วยกันนะครับทุกคนที่นายเล่นสเต็กโอ๊ยดีใจจัง ใช่ไหมไม่ทันเปล่าหูกนทนแบบันนายรูกนานถ้าก่อนตงมีต้องมีลาโอต้องมีด้วยต้องมีด้วยต้องมีด้วยไหนว่าที่เปลี่ยนชุดขเขาถ่ายภาพแบบนักแสดงนอยู่กับนักแสดงของนักแสดงนใหญ่่แฟนค